แบบเจ้าคลิกกันนี่ครับคันไป นี่ครับ click 110ครับ 110i ของเพื่อนครับเอามาให้รีแบบฟรีครับ คันนี้เดิมๆครับ ใช้ฟ้านิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะอัดข้อมูลเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนว่าเอาเดินหอบด้วยคันนี้ว่าเดี๋ยวจัดให้นะฮะ ครับ เราเขียนข้อมูลครับเขียน เดี๋ยว เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เอ้ย บอกเลยบอกยังกระไดบอกเล่นๆที่ ฮะ เดี๋ยวอาจจะเดา
ครับวันนี้ remap click i ครับ
อันนี้บอกแล้ว
แล้วทำนี้ step ไหนบ้างครับนี่
เดิมๆครับเดิมๆเดิมๆเดินหอบครับลองฟังเสียงเดินหอบนะครับ
ครับมาดูครับ นี่ครับปลั๊ก remap ของเรา ดูครับ ท่อเป็นท่อเลสครับตลาดครับ
เดี๋ยว รีวิวครับเดี๋ยวเรามีรีวิวอะไรแต่งครับ
สายระบายความร้อนยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ครับตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วมั้งครับนี่
โชว์หัวเอครับ 10A ครับ 10A
นี่ครับหม้อน้ำไทเทเนียมครับ นี่ไม่ใช่มัน ล้มนะครับอันนี้มันเป็นสูตรของทางร้าน
มาดูปั๊มหน้าครับ
นี่ครับดูครับไอ
นี่
ที่ห้อยของครับไทเทเนียมครับ สั่งตรงจากไหนก็ไม่รู้ครับ
มาดูปั๊มหน้าครับ
ครับมาดูปั๊มหน้าครับ อันนี้เขาเรียกปั๊มอะไรครับนี่ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ครับจูจานครับ
สายอื่นสายอื่น ราคาปั๊มแสนนิดๆ
<laughs> นี่จานเนี่ยแสนมากครับแสนสาหัส
นายโยกได้ปะโอ้โยกไม่ได้
อัน นี้จานของเทียมครับโยกไม่ได้ของแท้มันโยกได้
ของแท้มันโยกได้ของเทียมมันโยกได้ของแท้มันโยกไม่ได้
ครับอันนี้ ขาตั้งข้างครับ
นี่ครับอัดข้อมูลเสร็จแล้วครับ
ขาตั้งเลสครับ
ตอนนี้ เราจะเปิดสวิตช์ดูนะครับ ว่าสำเร็จไหม
นี่ครับ
เป็นเขียวอ่ะ
ขึ้นครับนี่ครับถ้าสำเร็จนั่นสีเขียวนี้จะขึ้นครับตอนเปิดสวิตช์
มาฟังเสียงครับมาฟังเสียง เอาตัวไหนมาจับ ยืมตัวครับจะกามาจับ เสียบอะไรนี่ ECU นะ ECU ซาร์กาไหมมาเสียบ
เอ้ยถือกัน
มาดูนะครับจะเดินหอไหมครับ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะครับ เมื่อกี้ไปเทแล้วน้ำมันหนา
นานหัวจิบไง
โอ้ยฟังเสียงครับ เอ้ย ฟังเสียงเดินหอบครับ
พอครับ
<laughs> อันนี้เพื่อนมาให้รีเมปเล่นๆนะฮะ <laughs> สมัยเป็นรถสมัยนี้ทุกวันนี้มันแก่แล้ว
นี่ครับดูครับความร้อนเกินครับ215ครับไม่รู้เพราะอะไรครับผมเจอกับพวก click 110 click 125นะครับแต่พวกเวฟปกติ
เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูครับเบิ้ล FD ครับบนหลอกผมไป ตามมือครับ <laughs> FD มากเลย เดี๋ยวจะไปเทครับถือโทรศัพท์ถ่ายนี่แหละ กดถ้านี่ขี่เราไปก็ กด stop ไป เดี๋ยวขี่เอามาถ่ายเลยเดี๋ยวไปขี่ เดี๋ยวไปเทก่อนนะครับ
ครับนี่ครับ
น้ำหนัก80 โลครับ
คุณปู่คลิกครับคุณปู่
เดินหอบ
สงสัยจะเหนื่อยมากครับ ครับผมประเทศกำลังมาครับไม่รู้เป็นไงบ้าง จะดีกว่าเดิมๆไหมครับรอดูครับ
น้ำมันหนาครับ
เป็นไงบ้างครับท่านน้ำมันหนา
FD ยัง10 11อยู่เลยเดี๋ยวจะแมปใหม่เดี๋ยวจะลดน้ำมัน
เดี๋
5% เลยครับรอบนี้
ยวรอไล่ดูค่า
เดี๋ยวเขียน ใช่ไง
AFR นะครับ
เดี๋ยวเขียน
ไล่ให้มันสมบูรณ์ครับผมไล่ประมาณ 12.5 12.0 นะครับ น้ำมัน 95
เดี๋ยวเขียนโปรแกรมกันแป๊บหนึ่งครับ อันนี้จะเอาสัก 5% เลยนะครับ
ช่างไปเรียนมาจากไหนครับนี่เรียนรีแมปนี่ ทำเองหัดเองครับ
เรียนใน YouTube ครับ
<laughs> อาจารย์ยูครับศิษย์อาจารย์ยู เรามาดูรู้ว่ามันจะ เป็นยังไงครับรถครับมันจะอยู่ได้กี่วันครับ <laughs>
ไม่พังก็วิ่งครับ ไม่วิ่งก็พัง
มาแมปที่นี่ไม่ขออะไรครับ ขอแค่ตังค์กับใจครับ ศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นครับ ไม่แรงแต่แพงด้วย
เสียบต้องใส่หัวฉีดยังไงเนี่ย
ไงหัวฉีดคลิก 125
ที่ลดน้ำมันไปยังบ่อนั่น หัวฉีดใหญ่เกิน
ใส่หัวฉีดเดิมแล้วก็อันนี้พอดี
เนาะ
สกิดนั่น
มันว่ามันสิลดน้ำมันบ่ไปไหม เมื่อกี้ซ้ำเก่าเลยพี่ลดไป 2% ลองลดอันนี้ลองลด 5% เลย
แต่รถจะถ่ายเด้ต้นมันบ้างมันติดยากเด้ขีด
บ่แต่บนค่าไว้ลดค่ามันสตาร์ทเครื่องไหม
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูตอนเราอัดข้อมูลเสร็จนะครับ
มาดูอะไร
ครับวันนี้
มาดูรอบที่3ครับ
ครับจะเป็นไงครับ ดีกว่าเดิมไหมครับหรือแย่กว่าเดิมครับ มาดูครับว่าจะไล่เท่าไหร่ครับ หน้าใหม่ไม่มีครับ <laughs> อาศัยความรู้สึกครับ หอบเฉยเลยครับโอ้โหสงสัยเหนื่อยมากครับ
ความร้อน200ครับ
<laughs>
เดี๋ยวมา
ครับเขาไปเทศกำลังมาครับไม่รู้ว่า มันจะดีกว่าเดิมไหมครับ ติดตามชมกันนะครับ ศิษย์อาจารย์ยูรีแมปครับ YouTube ครับ AF ดีกว่าเดิมอ่ะ
มา12เหรอ
พอดีแหละ
ท่านนี่ว่า11 12อ่ะ FDM
ออโต้นะ
3 42นี่มันขึ้น ถ้ามันขึ้นอ่ะมันอยู่11ส่วนมาก
รถมันหนักมั้ยนี่แบบไร
ท่านนี่ว่า
แต่ต้นวูบบ่
มันท่านนี่ว่าต้องเพิ่มไฟเขาอ่ะ มันแมปบ่ไปอ่ะมันแมปน้ำมันบ่ลงเหรอ
อัดเลยลองมึง
ต้องอัดไฟเข้าไปอ่ะ แจ็ค5%
ลองต้องลองครับลองครับ
เพราะว่ามันแมปน้ำมันบ่ลงไปหัวฉีดมันใหญ่เกินอ่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มไฟเข้าไปครับ
ครับเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปครับ
รอบสี่
ครับรอดูรอบนี้ครับเพิ่มไฟเข้าไป 3% ครับ
เพิ่มไฟ รอบที่4ฮะ อาการมันเป็นยังไง
ไม่รู้ครับหน้าไม่ไม่มี
ได้โทรศัพท์จากอะ หนาวหรอวะ แต่ว่าตัวนี้เบิ้งจีเอสได้อยู่แต่คนอากาศบ่ขึ้นเลยวะ
บ่ขึ้น หัวไว้มั้ง
เมื่อกี้แลนไปได้80 GPS บ่ที่เอาตัวนี้จับนี่80เอ้ย
คือเศร้าหอบอ่ะ
เอาคือต้องหอ
น้ำมันบ้างวะเออมาแล้วมาแล้ว
เติมไฟขึ้นได้ไหม อู้เห็นน้ำมันเลยวะ
ยื้อวิดฟรีละ <laughs> เหม็นคือน้ำมันเน่าเว้ยรถเขานี่
สวัสดีครับงั้นขอ จบคลิปเพียงนี้ครับ อันนี้ก็รีแมปเสร็จแล้วนะครับ คลิกเดิมๆครับ ไล่รถเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอให้มันมาครับ